และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในมือของผมตอนนี้ครับผมนั่นคือไมค์ NUBWO รุ่น X สี่ร้อย KIT นะครับผมบอกเลยว่าไมค์รุ่นนี้เป็นไมค์ที่คุ้มมากๆเพราะไมค์ตัวนี้นะครับผมมีทั้งอุปกรณ์มาให้ครบเซตเลยว่าจะเป็นขาตั้งไมค์นะครับผม pop filter หรือแม้แต่ตัวไมค์นะครับและที่สำคัญคือไมค์รุ่นนี้เนี่ยเป็นไมค์ที่มีคุณภาพเสียงดีมากๆเลยซึ่งในวันนี้นะผมเราจะมา set up เจ้าไมค์ X สี่ร้อย KIT ตัวนี้นะผมกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับว่ามันจะเป็นยังไงก่อนรับชมนะฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ NUBWO-X ด้วยนะครับ ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO-X Official กันอีกแล้วนะครับก็ในวันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะเราจะมาทำการ setup ไมค์ X สี่ร้อย KIT กันนะครับผมจริงไมค์รุ่นนี้เป็นไมค์ที่ออกมานานแล้วนะของ NUBWO นะครับผมแล้วไมค์ NUBWO ก็มีให้เลือกหลายรุ่นมากๆนะแต่ว่ารุ่นนี้นะผมเป็นรุ่นที่บอกเลยว่าคุ้มค่าสำหรับการซื้อมากๆเพราะว่ามันมีทั้งอุปกรณ์หลายๆอย่างมาให้หมดเลยโดยเฉพาะขาตั้งไมค์นะผมก็คือซื้อไปแล้วก็ได้ขาตั้งไมค์ไปเลยไม่ต้องไปซื้อแยกเพิ่มเติมเลยนะครับก็สำหรับไมค์รุ่นนี้นะผมนี่คือหน้าตาของเขานะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะโดยไมค์รุ่นนี้นะผมมันเจ๋งตรงที่เป็นการรับเสียงรูปแบบ cardioid mode นะครับผมหรือการรับเสียงทิศทางเดียวนั่นเองจะรับเสียงผ่านบริเวณหัวไมค์ตรงนี้เลยนะครับผมฉะนั้นไมค์รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับสตรีมเมอร์มากๆนะผมว่ารวมไปถึงนักร้องนักพากย์เสียงต่างๆนะผมไมค์รุ่นนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนความถี่เสียงที่บันทึกของไมค์รุ่นนี้นะผมอยู่ที่ เก้าสิบหกกิโลเฮิรตซ์เลยนะผมเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างโอเคเลยและหากใครนำไปใช้แล้วก็สามารถไปปรับเพิ่มเติมได้จะได้คุณภาพเสียงที่ยิ่งขึ้นเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการซื้อไมค์ตัวนี้ไปนะผมอุปกรณ์มันเยอะมากๆนะอย่างที่บอกไปทั้งขาตั้งไมค์ต่างๆนะ pop filter การ setup ต่างๆมันอาจจะยุ่งยากใช่ไหมหลายคนอาจจะทำไม่เป็นฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาพา setup กันเลยนะครับอ่าลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะหากใครเอาไปใช้แล้วไม่อยากใช้ขาตั้งไมค์แต่อยากตั้งไว้ที่โต๊ะเฉยๆรุ่นนี้มีมาให้นะผมสามารถตั้งได้แบบจัดเต็มเลยที่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขามีมาให้นะผมมีอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นเลยนะผมอย่างแรกคือขาตั้งแบบ tripod นะที่บอกไปเมื่อกี้สามารถตั้งบนโต๊ะได้เลยหน้าตาของขาตั้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนอ๋อประมาณนี้นะนี่นะครับผมในส่วนขาตั้งไมค์แล้วก็หัวอะแดปเตอร์แบบหมุนได้นะครับผมแบบนี้เลยเชื่อมต่อตัวไมค์นะครับอย่างที่สามคือ pop filter ครับผมมีมาให้เหมือนกันนะและสาย ยู เอส บี ซี สำหรับการเชื่อมต่อตัวไมค์นะครับสายนี้ยาวอยู่ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยค่อนข้างมีความยาวที่พอดีมากๆอย่างต่อมาก็จะเป็นขาตั้งนะครับผมขายึดไมค์กับโต๊ะนะก็จะประมาณนี้นะก็จะมีตัวหมุนเชื่อมต่อกับตัวไมค์นะครับผมมีมาให้แบบเสร็จสรรพเลยจะมีตัวไมค์แบบนี้เลยนะครับผม X สี่ร้อย KIT นะหน้าตาประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นวิธีการติดตั้งตัวไมค์ X สี่ร้อย กับขาตั้งไมค์ขายึดกับโต๊ะนะครับผมอย่างแรกเลยคือการเอาขายึดกับโต๊ะเนี่ยมาติดตั้งกับโต๊ะนะครับผมมันก็จะมีตัวหมุนตัวอะไรให้เนาะเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับผมโดยเลือกตำแหน่งขึ้นอยู่กับผู้ใช้เลยว่าจะเอาไว้ตรงกลางทางซ้ายทางขวานะครับผมขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้ใช้งานนะครับผมรวมไปถึงขนาดของโต๊ะแล้วก็บริเวณโต๊ะต่างๆนะครับโดยถ้าใครมีจอหลายๆจอก็หลีกเลี่ยงการบังจอด้วยนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีเหลือพื้นที่ในการมองต่างๆด้วยนะบางทีแบบเอาไมค์มามันอาจจะบังอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนี้ก็ต้องลองเว้นกันดูนะครับขั้นตอนต่อมาคือการเอาไมค์ X สี่ร้อย เนี่ยเชื่อมต่อกับขายึดกับโต๊ะนะครับผมหรือขาตั้งไมค์นั่นแหละนะครับก็ทำการยึดไปได้เลยซึ่งวิธีการเชื่อมนั้นก็ทำได้ง่ายมากๆนะแค่หมุนตัวไมค์เข้ากับตัวขายึดนะครับผมต่อมา นะครับผมแล้วก็สาย ยู เอส บี ซี หรือสายการเชื่อมต่อเนี่ยเชื่อมต่อตัวไมค์เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมจะเป็น พี ซี แล็ปท็อปอะไรต่างๆ ก็เชื่อมได้เลย แต่ทีนี้เวลาเชื่อมใช่ไหมครับบางทีสายมันอาจจะรกรุงรังเนาะเราก็จะมีวิธีการเก็บสายของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งผมจะใช้วิธีการเก็บสายแบบพันสายตามตัวขายึดโต๊ะนะครับผมก็คือจะพันไปเลยนะเรียงเรียงกันทำให้มันมีความเป็นระเบียบนะครับผมไม่รกสายตาจนเกินไป ส่วนในเรื่องของ option เสริมนะผมสำหรับคนที่ต้องการบันทึกเสียงให้มันมีความ perfect มากยิ่งขึ้นกับ X สี่ร้อย Kit รุ่นนี้นะครับเขาก็มี pop filter มาให้นะสามารถนำมาติดตั้งได้เลย ก็จะทำตามขั้นตอนที่ผมก็แสดงให้ดูตอนนี้เลยนะครับผมสามารถติดตั้งเข้ากับขาตั้งไมค์ได้เลยขายึดไมค์ตัวนี้นะฮะรวมไปถึงตัวโฟมนะผมก็สามารถใส่กับหัวไมค์ได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้นะผมก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งไมค์ X สี่ร้อย Kit กับ setup ของเราแล้วนะมันจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์แล็ปท็อปของเรานะครับผมส่วนในเรื่องการปรับค่าความดังต่างๆ การบันทึกเสียงอะไรพวกนี้นะครับผมก็แล้วแต่ผู้ใช้งานเช่นกันว่าจะปรับให้อยู่ในระดับเสียงประมาณไหนนะครับซึ่งเวลาเราปรับอะไรพวกนี้นะเราก็มีการบันทึกเสียงหรือการฟังเสียงของตัวเองไปด้วยก็จะดีนะผมทำให้เราสามารถเลือกความดังของเสียงได้แบบเหมาะสม เพื่อจะให้มันไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่ดังจนเกินไปนั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของไมค์รุ่น X สี่ร้อย Kit รุ่นนี้กันนะครับผมว่าไมค์มันจะเป็นยังไงนะสำหรับคุณภาพเสียงนะครับผมหลังการ setup เรียบร้อยแล้วในเรื่องของความห่างต่างๆ ระยะห่างการพูดอะไรพวกนี้นะผมก็จะตามในคลิปเลยนะครับผมไปชมกันเลยครับ
และที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับนั่นคือเสียงจากไมค์รุ่น X สี่ร้อย Kit ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเสียงไมค์ที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอันนี้คือเสียงสดๆเลยนะนี่คือคุณภาพเสียงหลังจากใช้ pop filter แล้วนะครับทุกคนซึ่งหากใครไม่ใช้ pop filter ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้เป็นตัวโฟมตัวนี้นะครับคุมหัวไมค์ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ใช้พร้อมกันนะทุกคนเพราะว่าถ้าใช้ไปด้วยกันกับ pop filter เนี่ยมันอาจจะทำให้เสียงนี่มันเสียงอาจจะเบานะครับผมแล้วก็มันอาจจะรับเสียงได้แบบเหมือนแบบมันไม่เต็มที่เสียงมันจะไม่ใสไม่ clean นะครับทุกคนก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งจะดีกว่านะครับตอนนี้เสียงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถเอาไปใช้เล่นเกมพูดคุย Discord กับเพื่อนสตรีมมิ่งต่างๆประชุมงานหรือทำพอดแคสต์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคนเพราะเสียงมันเป็นการรับแบบ cardioid นะครับผมรับทิศทางเดียวก็แบบจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ผมลองไปร้องเพลงให้ฟังดูว่าเสียงจากไมค์ตัวนี้ถ้าเอาไปอัดเพลงเนี่ยเสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับทุกคนไปรับชมกันเลยฮะ
แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โอเรมใจฉันเปรม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โอเรมใจฉันเปรม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการทำการ setup นะไมค์รุ่น X สี่ร้อย Kit รุ่นนี้นะผมก็ข้อดีของไมค์รุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมคืออุปกรณ์ของเขาเนี่ยมีมาให้แบบจัดเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งแบบ tripod นะผมหรือขายึดกับโต๊ะก็มีมาให้นะครับผมรวมถึง pop filter นะผมมีมาให้ภายในกล่องเลยครบมากๆส่วนคุณภาพเสียงและฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมไม่ได้แย่นะครับผมเสียงรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีในรูปแบบของการบันทึกเสียงแบบ cardioid mode นะครับผมหรือการรับเสียงทิศทางเดียวส่วนใครสนใจที่จะไปชมรีวิวนะผมก็ไปดูได้ที่ช่องของเราเลยมีลงไว้ให้แล้วนะสำหรับไมค์รุ่น X สี่ร้อย รุ่นนี้และใครสนใจไมค์รุ่น X สี่ร้อย Kit รุ่นนี้นะผมตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วสามารถทักมาที่แฟนเพจ NUBWO Gaming Gear ได้เลยหรือจะเป็นร้านค้าอะไรต่างๆที่เราแปะลิงก์เอาไว้นะครับหรือจะเป็นช็อปหน้าสาขาต่างๆก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับผมสุดท้ายครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์พวกเราด้วยนะผมสำหรับ NUBWO-X นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปสินค้าอะไรมารีวิวใหม่ๆหรือจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ